สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับวิดีโอเพื่อการศึกษานะครับ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับโวหารภาพพจน์นะครับชุดที่1นะครับบันทึกที่ กลางสวนนะครับ อาจจะมีเสียงไก่เสียงนกนะครับ ก็ขออภัยด้วย นะครับ โวหารภาพพจน์นะครับโวหารภาพพจน์ก็หมายถึงวิธีการหรือกลยุทธ์ในการนำเสนอที่มีชั้นเชิงนะครับ เพื่อให้คนอ่านได้มีจินตนาการเกิดขึ้นตามที่เรานำเสนอไปนะครับ อันที่หนึ่งก็คืออุปมานะครับ อุปมาก็คือการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง นะครับคล้ายใช้คำว่าเหมือนเสมือนดังคล้ายดูราวดุจประหนึ่ง อันนี้พวกเราก็คงจะคุ้นเคยแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างนะครับ อุปมานะครับ สวยเหมือนนางฟ้า เงียบราวกับป่าช้า ร้องไห้ปานใจจะขาด ลูกคนนี้ละไม้พ่อละไม้ก็คล้ายคล้ายคลึงนั่นแหละนะครับ ดีใจเหมือนปลากระดีได้น้ำนี่คือตัวอย่างนะครับ โวหารภาพพจน์ต่อไปนะครับ คือคำว่าอุปลักษณ์ อุปลักษณ์ก็คือการเปรียบเทียบนะครับด้วยการกล่าวว่าสิ่งหนึ่ง ไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ดูให้ดี อย่างเช่นครับปัญญาเนี่ยคือสิ่งหนึ่งนะให้ไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งก็คือให้เป็นดาบนะครับ ครูให้ไปเป็นอะไรเป็นแม่พิมพ์ของชาติ นะครับชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับบุคลาธิสถาน บุคลาธิสถานก็คือการสมมุติให้สิ่งที่ ไม่มีชีวิตนะครับเสมือนเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับ เช่นฟ้าหัวเราะ ซุงหลายท่อนนอนร้องไห้อย่างนี้นะครับ ดาวกะ พริบตา จานช้อนวิ่งกันขวักไขว่ในห้องครัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนมากโวหารภาพพจน์นะครับ มันไม่มีอะไรมาก เพียงแต่ว่าเท่าที่สอนมาก็คือเรามักจะลืมแต่ละชนิดมันหมายถึงอะไรนะครับ เรานึกไม่ถึงตอนนั้นนะครับ ตอนที่เรียนเนี่ยเราจำได้ แต่ว่าตอนที่เราสอบนานไปมันจะลืม เพราะฉะนั้นก็ต้องให้นักเรียนฝึกบ่อยๆนะครับ มาอ่านบ่อยๆนะครับ ทบทวนบ่อยๆ